สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
พิ้งกี้ สาวิกาเหงื่อท่วมหน้ายืนชักชาขายไก่ทอด ปรับตัวทำทุกอย่างแม้เป็นนางเอกแถวหน้า น่ารักสดใสเกินเบอร์ ดาราสาวพิ้งกี้ สาวิกา up skill สู่การเป็นเจ้าแม่ TikToker เขย่าโลกออนไลน์แบบเต็มคาราเบล ล่าสุดถ่ายเองตัดต่อเอง ลงพื้นที่ด้วยตัวเอง สวมวิญญาณนักชิมสาวแสนสวย รีวิวอาหาร on TikTok ช่องพิ้งกี้ สาวิกา ที่ตอนนี้มีคนติดตามกว่า 2,500,000 คนแล้วพอรู้ว่าร้านไก่ทอดหาดใหญ่สูตรลับ 40 ปีร้านนี้ดัง สาวพิงกี้จึงต้องมาขอเช็คอินที่ร้านไก่ทอดเดชา สาขาปั๊มบางจากสายไหม ติดสำนักงานเขตสายไหมถนนสุขาภิบาล 5 งานนี้เจ้าตัวขอชิมทุกเมนูเด็ด ไม่ว่าจะเป็นไก่ทอดสูตรหาดใหญ่ หอมเจียวอันเลื่องชื่อ และน้ำจิ้มสูตรเด็ด ข้าวหมกไก่ ข้าวหมกเนื้อ ส้มตำกุ้งสด ยำไก่ทอดเดชา หรือแม้กระทั่งต้มซุปหางวัว สาวพิงกี้ก็สั่งมาแบบเต็มโต๊ะ ทั้งกินจริงฟินจริง และรีวิวจริงๆตามความรู้สึก แถมด้วยความที่ชอบความสนุกสาวพิงกี้ขอทางร้านเข้าไปทอดไก่ด้วยตัวเอง เท่านั้นยังไม่พอเห็นพนักงานทำชาชักสุดปากใต้แล้วดูเหมือนสนุก เจ้าตัวขอไปชักชาด้วยตัวเอง ชักไปหัวเราะไปกับลีลาชักครั้งแรก เรียกว่าทำได้ดีหลังจากที่ได้ลงคลิปรีวิวใน TikTok ร้านไก่ทอดเดชาสาขาปั๊มบางจากสายไหมและสาขาปั๊มปตท.โพแก้วลาดพร้าว101ได้ยินมาว่าตอนนี้มีแฟนคลับตามมาชิมไก่ทอดร้านดังกันแบบถล่มทลายเลยทีเดียว เรียกว่าการเปลี่ยนตัวเองมาเป็นดาว TikTok รีวิวของกินบนโลกออนไลน์ของดาราสาวพิ้งกี้ สาวิกาทำได้ดีเต็ม 10 ไม่หัก งานนี้แฟนๆคอมเมนต์กันรัวๆขอพิกัดร้านอยากตามไปอุดหนุนอาทิขายที่ไหนคะอยากไปซื้อ อีกท่านบอกว่าไปค่ะไม่ไกลบ้าน อีกท่านบอกว่าอยากไปอุดหนุนพี่พิงกี้ อีกท่านบอกว่าน่ารักตลอดเลยค่ะ อีกท่านบอกว่าสวยเก่งมากความสามารถ อีกท่านบอกว่าเจ้าหญิงไก่ทอดเป็นต้น ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Social News
ขอบคุณครับ